พระเจ้าคะหนูขอแบบนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ เขาจะต้องเป็นคนรักพระเจ้าสุดใจค่ะ ข้อที่2นะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่รักหนูด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะ เขาจะต้องเป็นคนฉลาด ข้อที่4เขาต้องเป็นคนสูง และข้อที่10นะคะ ต้องมาบวชเป็นประจำค่ะ ขอแบบบวช เลยนะคะ ข้อ10นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรหนูด้วยนะคะ หนูอยากได้ตามนี้เป๊ะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเกวรรณดากับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคู่พระพรค่ะคริสเตียนหลายคนนะคะ ก็ทราบดีนะคะว่าการที่เราจะเลือกคู่พระพรนั้นก็ต้องเลือกคนที่มีความเชื่อเดียวกันนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าคนที่มีความเชื่อเดียวกันเนี่ยจะเป็นคู่พระพรของเรานะคะ และวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะ ผู้มีประสบการณ์นะคะในการที่สอนในเรื่องวิชาหญิงฉลาดนะคะ ท่านเป็นศิษยาภิบาล ศูนย์ข่าวประเสริฐ JAISAMARN บ้านชีวิตใหม่นะคะ ท่านจะให้คำตอบและให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้ท่านนั่งกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขออนุญาตเรียกที่อาจารย์ติ๋วนะคะ
ได้ค่ะ
อาจารย์ติ๋วคะวันนี้ก็มีเรื่องนะคะ ที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ก็หลายคนอยากทราบหนูจะถามในมุมของสาวๆแล้วกันนะคะ อยากจะทราบอะค่ะว่าสาวๆในคริสตจักรนะคะมีมากมายเลยนะคะ ที่เขาแบบไม่มีคู่อะค่ะ แล้วเขาก็เฝ้ารอนะคะ ว่าเมื่อไหร่คู่พระพรจะมาสักทีหนึ่งนะคะ แล้วคนไหนคะที่จะเป็นคู่อุปถัมภ์หรือคู่น้ำพระทัยที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ให้ค่ะอาจารย์
ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ว่าเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้าเป็นคริสเตียนเป็น
ค่ะ
ลูกสาวของพระเจ้าพระเจ้าให้
ค่ะ
คู่ครองแน่นอนถ้าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม
ค่ะ
คู่ครองสำหรับสาวๆทุกคน
ค่ะ
ลูกของพระองค์แต่เราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไร
อืม
สำหรับคนนั้น
ค่ะ
ที่พระเจ้าเลือกให้แต่ก่อนอื่นจะอยากจะบอกกับ
ค่ะ
น้องว่าการที่จะรู้ว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็รู้ว่าในโบสถ์ของเราเนี่ย ผู้ชายก็น้อยนะ
ค่ะ
เราก็จะไปเลือกก็ผู้หญิงเยอะกว่าแต่ทั้งหมดจะเยอะกว่าหรือมากกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราเป็น น้ำพระทัยที่พระเจ้าให้อยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราจะรู้ว่า พระเจ้ามีน้ำพระทัยอย่างไรเราต้องไปอ่านพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าว่าบอกว่า
อืม
ผู้ชายเนี่ยไม่ควรอยู่คนเดียว
ค่ะ
เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์
ค่ะ
ให้สมกับเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้แล้วพระเจ้าก็บอกชาย
อืม
ให้ชายคนนั้นไปเลือกด้วยนะก็ไปเลือกเลือกเลือกก็ตอนนั้นไม่มีผู้หญิงถูกไหมก็เลือกมีสัตว์ต่างๆพระเจ้าสร้างสัตว์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ เรียกตามชนิดของมันก็ยังหา คู่ อุปถัมภ์สมกับเขาไหมเพราะพระเจ้าบอกว่าผู้ชาย ไม่สมควรอยู่คนเดียว
ค่ะ
จะต้องสร้างคู่อุปถัมภ์
ค่ะ
สมกับเขา
อืม
ผลออกมาก็คือ ไม่มี เมื่อไม่มีพระเจ้าก็เลยให้ชายคนนั้นนอนหลับไป
ค่ะ
แล้วก็ชักกระดูกซี่โครงแล้วก็ปั้นเป็นผู้หญิงพอผู้ชายมองปั๊บอ๋อ
อืม
นี่แหละกระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเรา
อืม
เป็นคู่ อุปถัมภ์ของเขา
ค่ะ
แสดงว่าจากพระคัมภีร์นี้เราจะเห็นถึงพระเจ้าเลือกผู้ชายเนี่ยให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนเลือก
อืม ผู้หญิง
ผู้หญิง
ค่ะ
ถูกไหมเลือกคู่อุปถัมภ์
ค่ะ ค่ะ ในกรณีที่อาจารย์ได้บอกอะค่ะอาจารย์ติ๋วบอกว่าผู้ชายเป็นผู้เลือกและในกรณีในคริสตจักรหลายคริสตจักรผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้น ที่อาจารย์บอกว่าผู้หญิงก็จะมีน้ำพระทัยอยู่แล้วที่จะได้คู่อุปถัมภ์ใช่ไหมคะมันดูไม่สอดคล้องกันนะคะแล้วคนที่บอกว่าเอ้ากว่าจะเลือกถึงฉันเนี่ยฉันก็ไม่สวยฉันก็อายุเยอะแล้วแล้วฉันจะต้องครองโสดตลอดไปหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยอาจารย์ให้ความคิดเห็นยังไงคะ
ตรงจุดนี้ถ้าเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าให้เสรีภาพจริงๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เราก็ความเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ค่ะ
น่าจะเสรีภาพเท่ากัน
อืม
เสรีภาพเท่ากันแต่ว่าสิทธิในการเลือกสิทธิในการเป็นผู้นำผู้ชายพระเจ้าให้ผู้ชาย
ค่ะ
แต่ผู้หญิงเป็นคู่อุปถัมภ์เราต้องเรียนรู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่พระเจ้าให้เรา
อืม
เลยเป็นหญิงฉลาดไง
อืม
คู่อุปถัมภ์เนี่ยจะมีความฉลาดผู้หญิงก็ฉลาด
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าให้กับเรา
อืม
ดังนั้นเราก็เลือกได้
ค่ะ
แต่มีจุดอย่างหนึ่งที่เราเลือกหนึ่งเราต้องรู้จักจุดประสงค์ของการเลือกด้วยเป้าหมายที่พระเจ้าเตรียมไว้
ค่ะ
บางคนนะเลือก ตั้ง ข้าพเจ้าเองบอกว่าให้มีจุดประสงค์ในการเลือกใช่ไหมเป้าหมายก็ตั้ง1 2 3 4โอ้ ใช่แล้วเราตั้งแบบนี้แต่ผลออกมาผู้ชายคนนี้ตรงเป๊ะเลย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วผู้ชายไม่เห็นชอบเราเลย
อ่าฮะ
เขาจะ
ค่ะ
พบว่าจุดประสงค์ที่เขาตั้งไว้เนี่ย มีบางอย่างมีปัญหา
คืออะไรคะอาจารย์
อันแรก
<laughs> ค่ะ
สมมติว่าพวกเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมเราก็จะเลือกให้ผู้ชายพระเจ้า
ค่ะ
ต้องรักพระเจ้าเป็นหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
อันที่สอง
อืม
รูปหล่อ
ค่ะ
ถูกไหม อันที่สามร่ำรวยก็ดี
ค่ะ
อันที่สี่เก่งฉลาด
ค่ะ
อันนี้เราเลือกรายละเอียด อยากแนะนำอันหนึ่งคือหนึ่งพระเจ้าเป็นหนึ่ง อันที่สอง ข้อที่สองนะอยากบอกอันเนี้ย เพราะว่านั่งคิดเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ ต้องทำนะ
ค่ะ
คือ อยากรู้ไหม
ค่ะ
คือ ให้ผู้ชายนั้นรักเราด้วย
อืมค่ะ
สำคัญหลายคนอธิษฐานมีจุดประสงค์มากมายพระเจ้าเป็นหนึ่งเนี่ยเราเอาแล้วพวกเรามีความเชื่อเหมือนกันรักพระเจ้าเป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง คนนั้นต้องเก่ง
ค่ะ
คนนั้นรับใช้ดีคนนั้นต้อง
ค่ะ
ทำงานดี หน้าตาดี
ค่ะ
รวยทรัพย์
ค่ะ
คือไม่มีรักเราอ่ะ
ค่ะ
พอคนเหล่านี้มาตรงสเปคเลยเราเจอแล้วคนนี้ตรงสเปคเราปั๊บ
อืม
เกิดอะไรขึ้นโอ้ใช่แล้วแต่เขาไม่รักเราอ่ะ
อืม
นี่ไม่มันไม่ตรงไม่สิ่งที่เราทูลขอต่อพระองค์เลยไม่ได้รับไง
ค่ะ ถ้าเราทูลขอต่อพระองค์ว่าขอให้รักเราแต่เขาก็ยังไม่รักเราอีกค่ะอาจารย์
ก็ต้องมีสิคือ สมมติว่า
ค่ะ
ข้าเจ้า นี่เป็นผู้หญิงต้องมีผู้ชาย
ค่ะ
ชอบผู้ชายคนนี้
ค่ะ
ตรงสเปคปุ๊บแล้วบอกต้องเป็นคนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้ขอให้เขารักเราอะน้ำพระทัยของพระเจ้าอะเขาก็ไม่มาขอเรา
อืม อืม
เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าผู้ชายชักกระดูกซี่โครงปุ๊บ
ค่ะ
เป็นยังไงคะนี่แหละกระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเราเกิดปิ๊งผู้หญิงทันทีเลยแต่เราไม่ได้อธิษฐานแบบนั้น
อืม อืม อืม
เราไม่ได้ขอพระเจ้าแบบนั้น
อืม
สิ่งที่เราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าผู้ชายต้องรักเราถ้าผู้ชายไม่รักเราคนนั้นไม่ใช่อยู่แล้ว
อื
ถึงจะตรงสเปค
ม ค่ะ
4-5 สเปคที่เราอยากได้
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา
อืมต่อให้เรา เพราะว่าต่อให้เราขอว่าให้เขารักเราแต่เขารักคนอื่นก็คือเราไม่ใช่คู่อุปถัมภ์แล้วก็
น้ำพระทัย ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ก็หลายคนก็ตอบว่าเอ๊ะ
เราก็ขอถูกต้องแล้วนะคะเออไม่มาสักทีหนึ่ง
อธิษฐานแล้วทำไม ไม่มาสักทีแต่คนที่ถูกสเปคมาไง
ค่ะ อ่าฮะ
ก็มันเลยมีปัญหาว่ามันไม่ตรงจูนตรงที่
ค่ะ
เขาเลือกได้ไงเขาเลือก
ค่ะ อืม
ในปิ๊งปุ๊บเขาก็เลือกเราแล้วมาบอกแล้วตรงสิ่งที่เราขอแต่ละข้อรวมข้อนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็โอเค
ค่ะอาจารย์
ก็จะได้
อ๋อ ก็ต้องสอดคล้องกันทั้งคู่ด้วยเนาะก็ผู้ชายก็น้อยอยู่แล้วในคริสตจักรผู้หญิงก็เยอะกว่าและผู้หญิงหลายท่านก็อธิษฐานขอคู่น้ำพระทัยแล้วผู้หญิงหลายๆคนก็ด้านไปชอบผู้ชายคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นพระเจ้าอวยพรบางคนก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้รักอีกหลายคนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ อ๋อเรื่องพระเจ้ารักเราเนี่ย
ค่ะ
ต่างกันกับขอคู่พระพรนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นพระเจ้ารักเราทุกๆคนอยู่แล้วแต่สิ่งที่
ค่ะ
ผู้ชายสิทธิของผู้ชายที่จะเลือกด้วยแหละ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็
เหมือนอาจารย์จะให้เป็นทางด้านผู้ชายที่เขาจะเป็นผู้เลือกใช่ไหมคะ ซะส่วนใหญ่ปะคะอาจารย์
เวลาเรา
ค่ะ
จะขอคนรักเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องรักเราด้วยแล้วเรารักเขาด้วยแต่ถ้าเขาเกิดไม่รักเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะไปบีบบังคับแล้วให้พระเจ้าบีบบังคับเขาก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้พูดกันง่ายๆเนาะอาจารย์เช่นผู้ชายบางคนเลือกผู้หญิงกอไก่
ถูกไหม ไม่ใช่
แต่กอไก่ไปชอบผู้ชายอีกคนอื่นแต่ผู้หญิงขอไข่ชอบผู้ชายคนนี้ เรื่องของความรักมันยากมากเพราะฉะนั้นก็ guideline ก็คือควรจะอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็อยากจะเลือกในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ใช่กับพระเจ้าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่
ค่ะอาจารย์
น้ำพระทัยของพระเจ้าที่เราจะรู้ว่าคนไหนเหมาะสม
ค่ะ
กับเราเราเหมาะสมกับเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ
อีกคำถามหนึ่งนะคะน้องๆหลายคนนะคะก็อธิษฐานว่าพระเจ้าแล้วคนนี้ใช่เลยสอดคล้องกับคำอธิษฐานทุกอย่างเลยตรงสเปคทุกเรื่องเลยเขาจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าอันเนี้ยใช่ใช่จริงๆค่ะ
ก็เนี่ย คิดว่ามีข้อเดียวที่
เขาต้องรักเรา
<laughs> เขาต้องรักเราเขา
เราถ้าเขาไม่รักเราก็ไม่ใช่ต่อให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ถูกต้องข้ออื่นนะไม่ใช่
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะถ้าสมมติว่ามาปุ๊บแล้วเรารักปั๊บเขารักเราปั๊บเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาศึกษาดูใจไหมคะอาจารย์
ก็คงต้องมี
ค่ะ
เราต้องดูใจแล้วก็จริงๆถ้าเรารู้ว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าเขารักเราแล้วตรงสเปค
ค่ะ อือฮึ
อยากจะบอกจริงๆว่าเราก็ต้องเชื่อสิ่งที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเรา
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็บอกต้องดูใจและพิจารณาก็อย่าบอกว่าทำไมถึงไม่ได้แต่งงานเพราะว่าเราเองยังมีข้อแม้อีกเยอะ
อืม ค่ะ อ่า
ถึงแม้พระเจ้าจะให้
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะคนที่เขากำลังดูใจกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเพราะว่าที่โบสถ์อะมองหาไปคนรุ่นเดียวกับเราก็ไม่มีละ แล้วก็คนที่จะเป็นผู้ชายที่เหลืออยู่ที่โสดก็ไม่เหลือละแทบจะไม่เหลือละเขาก็เลยไปดูใจกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะคะอาจารย์จะแนะนำอย่างไรดีคะ
จริงๆพวกเราที่เป็นลูกพระเจ้าเราต้องเลือกคนที่รักพระเจ้าถูกไหม
ค่ะ
เขาไปดูใจคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าละแต่ว่าเขาไปเลือกข้อรองไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกสเปคแล้วเขาจะบอกว่า คนนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า
อืม
พออาจจะแต่งงานกัน
อืม
อาจจะมีปัญหาเรื่องความเชื่อก็ได้
อืม
แต่อยากจะให้ผู้หญิงที่มีก็เห็นใจจริงๆนะว่า ผู้ชายน้อยแต่ว่าถ้าเราคบคนไม่เชื่อเราต้องมั่นใจในพระเจ้าของเรา
ค่ะ
แล้วก็คบเขาเป็นเพื่อนรอเวลาเขาที่จะมาพบกับความรักของพระเจ้า
อืม อื
ดูเขารักเราจริงไหม
ม ค่ะ
อันนี้สำคัญ ผู้ชายรักเราใช่ไหมเขาก็มาสนใจเรา
ค่ะ ค่ะ
พอสนใจเราดูเขารักเราจริงไหม
ค่ะ
เขารักเราจริงเขาต้องรักพระเจ้า ของเราด้วย
อืมค่ะ
เหมื อนที่เขาบอกว่า you love I ต้อง love dog
ค่ะ Love my dog
I ด้วยเพราะฉะนั้น my dog ถูกไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้ายิ่งกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
dog นะเพราะฉะนั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ต้องรักพระเจ้าของเราด้วย
ค่ะ
ถ้าเขารักเราจริง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องยึดมั่นในหลักข้อเชื่อถ้าวันหนึ่งผู้ชายที่ต่างความเชื่อกับเราแล้วก็บอกเช่นเดียวกันถ้าคุณรักผมอ่ะผมไม่ได้เชื่อพระเจ้าคุณคุณก็ต้องไปวัดกับผมด้วยอาจารย์จะแนะนำยังไงดีคะถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ ก็หลักข้อเชื่อของเราจริงๆเราก็ต้องบอกเขาตรงๆว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีพระเจ้าเดียวเราไม่สามารถที่จะรับพระอื่นได้
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องแฟร์ตรงที่ว่า
อืม
บอกเขาตรงๆจะเลือกเราไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เลือกเราเพราะต่างศาสนานะ
ค่ะ
ถ้ายังเลือกเราอยู่
อืม
รักเราจริงๆลองศึกษาเรื่องราวเพราะพุทธเราก็เรียนแล้วเพราะเราอยู่โรงเรียนพุทธ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นคำสอนที่ทำให้เราเป็นคนดีจริงๆแต่มากกว่านั้นคือเราได้รับความรอดก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไปได้อันเนี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญ
ก็เวลาเราดูใจกับใครเนี่ยเพราะฉะนั้นระยะความสัมพันธ์มีผลมากใช่ไหมคะคืออาจารย์ไม่แนะนำให้คบเป็นแฟนแต่ให้คบเป็นเพื่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ จะทำให้เรานั้นได้เห็นในมุมมองในสิ่งที่เขามีหลักข้อเชื่อด้วยถ้าเขารักเราจริงเนี่ยเขาจะเปิดใจที่จะมาคริสตจักรคือมันต้องเป็น step by step ในการที่จะค่อยๆเปิดใจใช่ไหมคะอาจารย์แต่ถ้าเราแบบเปิดใจไปคบดูไปแล้วอะคบดูใจไปแล้วมันก็จะยากมากเลยกับการที่แบบจะตัดความสัมพันธ์ยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ค่ะแล้วถ้าคนที่เป็นแบบคบกันไปแล้วจริงๆอะค่ะอาจารย์แล้วดันมารู้ว่าพระเจ้าไม่แนะนำให้เรานั้นคบกับคนที่ต่างความเชื่อค่ะ
เราต้องตั้งใจจริงๆว่า
อือฮึ
ครั้งแรกก่อนคบก็น่าจะรู้นะเพราะว่าพระคำของพระเจ้าอย่าเทียมแอบ
ค่ะ หลวมตัวหลวมใจไปแล้วค่ะ
<laughs> แต่รวมตัวก็รอเวลาเขามาเชื่อพระเจ้า
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ
ต้องยึดมั่น ในพระเจ้าจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ผู้ชายที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ใช่ไม่ดีตัวเองก็รู้ว่าผู้ชายที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ดี
อืม ค่ะ
บางคนก็ดีนะนิสัยก็ดี
ค่ะ
หลายอย่างก็ดีแต่เราก็ต้องยืนหยัดไม่ใช่แค่ดีแต่เขาต้อง
อืม
เรียกว่าเทียมแอก
อืม
เราต้องรู้เป้าหมายของการแต่งงานเราต้องเป็นเนื้อเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเราก้าวไปเป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าจริงๆนะ
ค่ะ แล้ว อยากจะถามอาจารย์นะคะในมุมมองผู้หญิงฉลาดในการเลือกผู้ชายค่ะเราจะมี หลักหรือว่าวิธีการอย่างไรคะที่เราจะรู้ว่าแบบเนี้ยเราเป็นหญิงฉลาดนะเราจะมีมุมมองในการเลือกผู้ชายอย่างไรคะอาจารย์
ก็
สังเกตจากอะไรคะค่ะ
เราต้องมีจริงๆ จริงๆอยากบอกน้องนะว่า ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเรามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า
อืม
ในโบสถ์ของเราก็มีผู้หญิงผู้ชาย ในโลกที่เราทำงานก็มีผู้หญิงผู้ชาย เราต้องอย่าคิดเรื่องแค่คู่ครอง อย่าหมายตาเพื่อนหรือผู้ชายที่อยู่ในโลกนี้ต้องเป็นแฟนเราทั้งหมด
อืม
ใครหล่อเนี่ย โอ้โห คนนี้หล่ออยากได้แฟนไม่ใช่ เราต้องวางตัวให้ได้ว่า
อืม
เราคบทุกคนเป็นเพื่อนของเรา
อืม
ผู้ชายก็เป็นเพื่อน ผู้หญิงก็เป็นเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเป็นเพื่อนแต่จะเป็นเพื่อนและเป็นคู่ครองนี่อีก
ค่ะ
step หนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวางตัวดี คิดว่ามีผู้ชายเข้ามาหาเราแน่นอน
ค่ะ ในกรณีนี้ค่ะขออนุญาตสอบถามอาจารย์เขาก็ครองตัวโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์ผู้ชายก็ไม่มาจีบอธิษฐานกันนานแล้ว เราเป็นผู้หญิงสามารถไปจีบผู้ชายก่อนได้ไหมคะ
คำถามของการจีบของผู้หญิงนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเนี่ยผู้หญิงที่ บางคนเชื่อมั่นตัวเอง
ค่ะ
ลักษณะผู้หญิงให้รู้ว่าผู้หญิงฉลาดใช่ไหม
ค่ะ
สุภาษิตไทยว่าผู้หญิงมี500เล่มเกวียนความฉลาด เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดในความผู้หญิงต้องอ่อนหวาน
ค่ะ
เราอาจจะมั่นในตัวเองทำงานเก่ง
ค่ะ
พูดฉะฉาน แต่ว่า
ค่ะ
จุดของผู้หญิงเนี่ยเราต้องเป็นผู้หญิงที่ เหมือนในสุภาษิตบทที่31จริงๆว่าเป็นผู้หญิงที่ ดีพร้อมเป็นมงกุฎของสามีได้
อืม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ย
อืม
มีความอ่อนหวาน
อืมค่ะ
มีความสุภาพ มีความอ่อนโยน
ค่ะ
ถ้าทำได้ก็จะดี นี่เป็นเสน่ห์
ค่ะ
ของผู้หญิง ถ้าผู้หญิงขาดเสน่ห์
ค่ะ
ไม่มีผู้ชายมองแน่นอน เข้าใจ
เข้า
เสน่ห์ไหมเสน่ห์ไม่ใช่ยั่วยวนหรือแต่งตัวเสน่ห์คือความสุภาพอ่อนโยน
เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความมีน้ำใจ
ค่ะ
มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
เป็นคนที่
ค่ะ
อยู่แล้วมีความสุข
เขาสามารถที่จะเอาเสน่ห์ตรงเนี้ยแล้วไปเข้าหาผู้ชายก่อนได้ไหมคะอาจารย์
ได้จริงๆจริงๆเราคบกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
รอบข้างเราก็มีผู้ชาย
ค่ะ
เหมือนข้าพเจ้าเอง ก็สาวๆก็มีเสน่ห์
ค่ะ
ถูกไหมก็มีผู้ชายมีเพื่อนผู้ชายเป็นนักศึกษาเพื่อนในโบสถ์
ค่ะ ค่ะ
ก็มาชอบเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราไม่ใช่หวานเสน่ห์นะ
ค่ะ
หมายถึงเสน่ห์ของเราคือ ก
การวางตัวที่ถูกต้องที่ดีค่ะ
ารวางตัวที่ถูกต้อง
แล้วถ้าการวางตัวไม่ถูกต้องของอาจารย์เนี่ยคือขอบเขตประมาณไหนคะอาจารย์ที่แบบอันนี้ไม่งามแล้วอะไรเงี้ยเราถ้าเราในฐานะที่เราเป็นลูกพระเจ้าเราไม่ควรจะทำอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไงดีอะ <laughs>
อะไรที่มันเกินงามที่มุมมองของอาจารย์ว่าเราเป็น คนที่เชื่อพระเจ้านะเชื่อพระเยซูนะอะไรที่เกินงามไปนะลูกไม่ควรทำค่ะ
มัน มีผู้หญิงบางคนก็ชม้อยตา
ชมวย คือยังไงคะอาจารย์
ชม้อยตาหมายถึงว่าส่งสายตาหวานๆปิ๊งปิ๊งให้กับ หนุ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยเห็นปุ๊บปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยชายตาอะไร ผู้ชายมองออกนะ
ค่ะ
แววตาของเราหรือ
ค่ะ
การพูด
ค่ะ
การวางตัวหรือจับเนื้อต้องตัว
คือเนียนจับเนื้อต้องตัวผู้ชายอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ๊ยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอยากจับเนื้อต้องตัว
เออเนี่ยเดี๋ยวนี้สบายมาเออ
<laughs> ออกมาเป็นเนียนๆอาจารย์ว่าอย่างนี้จะแนะนำยังไงดีคะกับผู้หญิงที่มี character หรือว่ามีนิสัยที่วางตัวเป็นแบบ friendly แล้วเข้าหาผู้ชายทุกคนโดยที่เขาอยากจะเรียนรู้ผู้ชายมากขึ้นอาจารย์จะแนะนำยังไงคะ ค่ะ
ก็มี <laughs> ในกรณีนี้เนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตรงสเปคที่เราอยากได้ ก็อาจจะได้ผู้ชายที่เจ้าชู้
อืม อ๋อก็เหมือนเราเป็นคนเจ้าชู้อ๋อ
คือผู้ชายชอบผู้หญิงเจ้าชู้ก็จะได้ผู้ชายที่เจ้าชู้
อ๋อ
นี่วิธีการ
ค่ะ
ตัวข้าพเจ้าเองนะ
ค่ะ
ไม่ชอบผู้ชายพูดมาก
ค่ะ
แล้วถ้าได้ผู้ชายพูดมากในความรู้สึกตัวเองมีความรู้สึกว่าข้าพเจ้าเองว่าผู้ชายคนนั้นเจ้าชู้
อ๋อ
อ่อนหวาน
ค่ะ
เจอหน้าเราชมนู่นชมนี่ไม่ชอบ
ค่ะ อ๋อ
ต้องเป็นคนจริงจัง
ค่ะ
พูดจริงเหมือนพระคำของพระ จริงก็จริงไม่
จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่อ๋อ
ก็ว่าไม่ นี่เป็นการเลือกของเราเห็นไหม
อืม
ดังนั้นในจุดของเราเองเนี่ย เราเองสามารถเลือกได้ด้วย
อ่าค่ะ
เนี่ยคือประสบการณ์ตัวเอง
อาจารย์คะแล้วผู้ชายที่ดื้อเงียบเจ้าชู้เงียบเนี่ยค่ะคือต่อหน้าคนอื่นเนี่ยก็ดูเหมือนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มีคบกับใครแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้แต่ว่าไม่มีใครจับได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงที่จะต้องฉลาดแล้วเราจะมองออกได้ยังไงว่าคนเนี้ยเจ้าชู้เงียบดูข้างนอกก็ดูเหมือนรักเดียวใจเดียวแต่จริงๆแล้วแอบซ่อนในความเจ้าชู้อะค่ะ
โอ้ยผู้หญิงฉลาดมองปั๊บรู้เลย
ยังไงคะอาจารย์
จริงๆรู้นะคะจับได้
ค่ะ จับได้ยังไงคะค่ะอ๋อมีพิรุธ
จับ พี่รุธได้ มีพุทธ
ค่ะ
คือกับเราอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งไปมองไปมองมาเดี๋ยวเราแวบเห็นได้
อ๋อ
ผู้หญิงตาไวนะ
เหมือนกับถ้าเราชอบใครเราจะสังเกตคนนั้นเป็นพิเศษใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่ได้มองเราคนเดียว
ใช่แล้วก็มีเสียงมากระซิบให้เราด้วย
อ๋อค่ะ อ๋อ
อยู่ในโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
คนนี้พูดนี้คนนี้พูดนี้คนนั้นเอามาเล่าให้เราฟังเราก็จะรู้เรื่องราวไปหมด
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราต้องเปิดใจด้วยในขณะที่เราชอบใครสักคน
เออ
เราไม่ใช่คนที่เชื่อใจซะทุกอย่างถูกไหมคะในระหว่างที่เรา
ต้องมองให้รอบคอบ
ต้องมองให้รอบคอบแล้วก็ทุกๆด้านถ้าเราฉลาดจริงเราก็คงไม่ได้เชื่อผู้ชายคนนี้เขาพูดอะไรมาเราก็เชื่อหมดเพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงกระซิบจากคนอื่นเราอาจจะต้องฉุดคิดนิดนึงเอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราคนเดียวหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะคบใครในคริสตจักรเราก็ควรที่จะมีระยะในการที่ไม่ต้องรีบเป็นแฟนให้ดูกันไปก่อนถูกไหมคะอาจารย์และในขณะเดียวกันเราก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าไงคะเผื่อใจใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยคบเป็นแฟนใช่ไหมคะและถ้าคนที่ไม่ได้รักเราจริงๆเขาจะไม่ได้ทำดีกับเราแค่ คนเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
มันมีอีกอันหนึ่งอย่างกรณีที่คบอันเนี้ยอยากให้เรียนรู้ว่าถ้าเราอยู่ในโบสถ์ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
คบเพื่อนทุกคนทั้งหญิงและชายเป็นเพื่อนของเราจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียนรู้และสิ่งที่เราอธิษฐาน
ค่ะ
กับพระเจ้าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันจะชัดเจนเราจะไม่คบคนนั้นแล้วคบคนนี้หรือลองคบใครก่อน
อืม
แล้วถ้าพระเจ้าบอกว่าคนนี้คือคู่อุปถัมภ์ คือคู่ครองของเราเราเป็นคู่อุปถัมภ์เขา
อืม
สิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยพระเจ้าให้แล้วถ้าให้ตรงเราจะแก้บอกว่าไม่เอาก็ไม่ได้เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราขอไง
อืม อืมขอแล้วได้มาแล้วแล้วเรา <laughs> ก็ต้องรับผิดชอบ
ได้มาแล้วเราก็ เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าเราขอไง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ นิสัย บางอย่างถ้าเราคบไปนานๆนิสัยบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้
อืม
แต่เราขอใช่ไหมพระเจ้าให้เราเป็นคู่อุปถัมภ์เขาแสดงว่าที่เราไม่ชอบเนี่ยพระเจ้าให้เราไปเสริมเขา
ค่ะ อื
อย่างเงี้ย
ม
เราต้องเรียนรู้ว่าผู้หญิงมีหน้าที่ที่พระเจ้าให้เป็นผู้ช่วยและไปเสริม
ค่ะ
ผู้ชายเพื่อให้ผู้ชาย
อืม
รักพระเจ้ามากขึ้น
ค่ะ
เติบโตขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า
ค่ะ
นี่เราจะ คือเราอยากมีคู่ครองแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่อยากไปสนับสนุนใครนะผู้หญิง
ควรจะ
ในโบสถ์ JAISAMARNนะก็อยู่คนเดียวก็ดีกว่าเพราะว่าโดยปกติแล้ว
ค่ะ
เราเดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิงเก่งไง
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองและทำทุกอย่างได้ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายมาเลี้ยงเราถูกไหม
อืม ค่ะ
เราเลี้ยงตัวเองได้ถ้าทำได้และรับใช้พระเจ้าในโบสถ์ยืนจับไมค์ร้องเพลงนำประชุมเราทำได้หลายอย่างออกไปประกาศแล้วก็ทำได้หลายอย่างถ้าอยู่คนเดียวโดยไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปเรานะไม่ต้องไปช่วยใคร
ค่ะ ค่ะ
เป็นคู่อุปถัมภ์ใครก็อยู่คนเดียว
ค่ะ
นี่แนะนำนะแต่ จำไว้เลยว่าถ้าอยากมีคู่ครอง
อืม
เราต้องไปช่วยเขา
อืม
ไปเสริมเขาอย่าคิดว่าเราเก่ง
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ จะต้องเลือกคนเก่ง
ค่ะ
พอเราเก่งเลือกคนเก่งอะไรเกิด
เก่งกับเก่งมาเจอกันมีปัญหาค่ะ
มามีปัญหาถูกไหมต้องจำ
ค่ะ เพราะต่างคนต่างมั่นใจใช่ไหมคะค่ะ
สาวๆ JAISAMARN เนี่ย
ค่ะ
ของโบหรือคริสเตียนเนี่ยต้องจำไว้
ค่ะ
แม่นเลย
สาวๆที่นี่เก่งเยอะด้วยค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็โสดเยอะด้วยค่ะ
ใช่ จะต้องเรียน ต้องถ่อมใจไงเพราะว่าเราเก่งไงเก่งก็อยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะสบายกว่าไม่ต้องไปช่วยหรือว่าช่วยส่งเสริมเพราะบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากนะคะสำหรับคนที่ชมรายการนะคะสำหรับคนที่รอคอยน้ำพระทัยของพระเจ้ายังไม่มาสักทีนึงนะคะอาจารย์มีอะไรฝากค่ะค่ะ
อยากหนุนใจน้องๆนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งพระเจ้าถ้าเรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าเตรียมให้สำหรับทุกคน
อืม
แต่เราไม่รู้น้ำพระทัยพระเจ้าเท่านั้น
อืม
ให้อธิษฐานจริงๆเราจะต้องอ่านพระคำของพระเจ้าจริงๆว่าพระเจ้าให้เราทำอะไร ถ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย สร้างให้เราเป็น หมายถึงว่ามีคู่ครองเราก็ต้องเตรียมพร้อมเป็นคู่อุปถัมภ์ สำหรับ คู่ครองที่เราอยากแต่งงานด้วยเราจะไปช่วยเหลือเราไม่ใช่คู่แข่งแต่เราจะเป็นผู้ช่วย แต่ถ้าเราคิดว่าเราเก่งเราสามารถจะอยู่คนเดียวได้ เราก็ อยู่คนเดียวนี่คือเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าเราเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยู่โดดเดี่ยวเราต้องการผู้ชายที่เป็นคู่ครองแต่อยากให้รู้ว่าเพื่อนเราที่โบสถ์เขาเป็นเพื่อนเราได้
อืม
ทั้งผู้หญิงและเป็นผู้ชายก็เป็นเพื่อนแต่ไม่ต้องเรื่องคิดเรื่องคู่ครอง
อืม อืม
เรื่องเพศอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ต้องพระเจ้าให้เรารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันให้เรา อธิษฐานนะคะฝากไว้หนึ่งอ่านพระคำของพระเจ้าเยอะๆแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าเตรียมเรามาอย่างไรบ้างจะอยู่เป็นโสดหรือต้องมีคู่ครองอยู่คนเดียว อันที่สอง อธิษฐานพูดภาษาแปลกๆสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเราเพื่อเราจะได้รู้ว่าน้ำพระทัยอันดีเลิศของพระเจ้าอยู่กับเรา
อืม
อธิษฐานต่อไปนะและเชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะตอบพวกเราทุกคนตัวเองเชื่อจริงๆพระเจ้าให้กับเราแน่นอน
อืม อืม อืม
นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ติ๋วมากๆเลยนะคะที่ให้ความกระจ่างกับเราขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดกับรายการ JAISAMARN Talk นะคะ จะมีคำถามอะไรที่ท่านยังสงสัยอยากจะ inbox เข้ามา เราจะรวบรวมคำถามของท่านนะคะ เพื่อจะให้เรานั้นมาตอบคำถามของท่านนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ